สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอ หมู่บ้านเกษราโฮมออฟฟิศ อยู่บนถนนเสรีไทย ตัวบ้านอยู่ใกล้แหล่งความเจริญ ใกล้ถนนวงแหวนรอบนอกตะวันออก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู และรถไฟฟ้าสายสีส้ม ใกล้สี่แยกมีนบุรี ใกล้ห้างบิ๊กซี ใกล้ห้างแฟชั่นไอแลนด์ และใกล้สถานพยาบาลของรัฐ อย่างเช่น โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี การเดินทางสะดวกสบาย ตัวบ้านภายใน ห้องโถง โล่งโปร่งสบาย เป็นอาคารสามชั้นครึ่ง มีห้องนอนสำหรับผู้อยู่อาศัยที่เพียงพอ สำหรับครอบครัวใหญ่ ท่านใดที่สนใจสามารถโทรนัดได้ตามเบอร์โทรและชื่อที่ท้ายคลิปได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ